ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิต
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel มาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ พักจากช่วงเก็บเห็ดกันบ้าง วันมีออเดอร์ทำปอเปี๊ยะไปให้เพื่อนที่ทำงาน ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเพื่อนฝรั่งนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวัน ช่วงนี้ออเดอร์จะรัวๆเลย เพราะว่าปีที่แล้ววันถูกพักงานมาทั้งปีเลยค่ะ ปกติเพื่อนก็จะสั่งปีละ 2-3 ครั้ง มีอยู่ 2-3 คน มันเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆ แล้ววันไม่ได้ทำขายเป็นอาชีพนะคะ เพราะว่าเพื่อนเขาอยากกิน แล้วเขาก็ไปกินตามร้านอาหารปกตินะ วันจะทำอาหารไทย แล้วก็ไปกินกับเพื่อนที่ทำงาน ก็คือเอาไปแชร์กัน เอาไปแบ่งกันกินประมาณนั้นนะคะ ส่วนวันนี้เดี๋ยววันให้ดูจ้า วันก็ทำกับข้าวห่อไปกินค่ะ เป็นลาบไก่ให้ดูแบบนี้นะคะ ลาบไก่ใส่ไส้กรอกไก่ค่ะ ก็ทำแบบรสชาติแบบไทยๆ แต่ว่าฝรั่งกินได้ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงลาบนะคะ เป็นเครื่องสด เปิดให้ดูเนาะ นี่จ้า วันเตรียมเครื่องไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเอาผักสดออก แล้วก็อุ่นไก่ แล้วเดี๋ยวก็ลาบสดๆนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เพื่อนเขาจะชิมแบบนี้ แล้วก็หลายๆคนนะคะ ก็จะติดใจรสมือวันนะคะ เอ้ย ทำอร่อยนะจ๊ะ แล้วก็มี 2-3 คนค่ะ เขาเริ่มจากการแบบชอบกิน ฝรั่งเขาจะเรียกสปริงโรลนะคะ ชอบกินปอเปี๊ยะอยู่แล้ว แล้วเขาก็มาขอให้วันทำ เพราะว่าเขาติดใจการทำอาหารไทยของเรา แล้วโรงแรมนะคะ ให้วันไปทำอาหารไทยให้แขกกินบ่อยมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะมีปาร์ตี้เล็กๆสำหรับ member สมาชิกของโรงแรมนะคะ เขาก็จะให้ทำอาหารไทยให้ชิมประมาณนั้นนะคะ แล้วหลายๆคนเขาก็เลยชอบรสชาติอาหารไทยของวัน ซึ่งมันจะแตกต่างจากร้านอาหารที่ร้านอาหารไทยในออสโลนอร์เวย์มีเยอะมากเลยนะคะ ใครๆไปกินสปริงโรลไปกินปอเปี๊ยะที่อื่นเราก็จะบอกว่าชอบให้วันทำมากกว่า เขาก็เลยจะมาสั่งแบบนี้ค่ะ ก็เลยเป็นโอกาสที่เราจะได้รายได้พิเศษ ทีนี้วันจะบอกนะคะว่าการลงทุนครั้งนี้เท่าไหร่ รายได้เท่าไหร่ค่ะ พร้อมกับไปดูวิธีการทำไส้แบบง่ายๆนะคะ สูตรใครสูตรมัน สูตรนี้ทำให้ฝรั่งกินนะจ๊ะ ผักกับเนื้อนะคะ ผักกับเนื้อสัตว์ราคาเท่ากันเลยค่ะ กะหล่ำปลีนะคะ ใส่แค่กะหล่ำปลีกับแครอทค่ะ กับวุ้นเส้นนะคะ เพราะว่า ฝรั่งเขาไม่กินผักเยอะค่ะ พี่น้องจ๋า เน้นวุ้นเส้นไปนะคะ ส่วนแครอทนะคะ ก็ เอามาขูดเป็นเส้นแบบนี้เอาค่ะ เดี๋ยววันจะให้ดูนะคะว่าวันนี้วันลงทุนกี่บาทได้กี่บาทค่ะ เวลาขายอะไรแบบนี้นะคะ วันไม่ค่อยคิดกำไรค่ะ ไม่ค่อยคิดต้นทุนนะคะ คิดเอาแบบความพอใจเป็นหลักค่ะ <laughs> ขายให้เพื่อนเนาะ คือวันไม่ได้แบบทำขายนะคะ แต่เพื่อนน่ะเป็นคนขอซื้อค่ะว่าเธอทำให้หน่อยอยากกินอะไรแบบนี้นะคะ แต่ไม่เคยไปแบบว่าเธอฉันขายอันนี้เธอจะซื้อไหมประมาณนั้นนะคะ มันเป็นปอเปี๊ยะไส้ไก่นะคะ วันคิดว่าไก่เนี่ยดีที่สุดแล้ว เพราะว่ามันจะมีเพื่อนชาว คนที่เขาไม่กินเนื้ออะไรเยอะหลายหลายประเภทค่ะ วันก็เลยทำไส้ไก่นะคะ อันนี้ก็ผัดแล้วปล่อยให้เย็นแล้วนะคะ ผัดแห้งๆค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาห่อกันนะคะ ใครพี่ๆน้องๆหลายๆคนก็รู้วิธีการห่อแล้วเนาะมันเป็นการทำ เดี๋ยววันจะพูดให้ฟังว่าต้นทุนเท่าไหร่แล้วก็กำไรเท่าไหร่นะคะ วันเก็บเงินเพื่อนมาก่อนล่วงหน้าค่ะ เพราะว่า คุณสามีวันน่ะเขาไม่ค่อยสนับสนุนให้วันทำอะไรขายแบบนี้ค่ะ คือห้ามซื้อมาแล้วก็มาลงทุนให้เพื่อนประมาณนั้นนะคะ เขาก็จะให้แบบเก็บเงินมาก่อนเลย คือเขาไม่ได้สั่งให้เก็บเงินนะคะ วันจะเก็บเงินมาก่อนเลย แล้ววันก็ไปซื้อของ วันนี้วันนั่งรถบัสกลับบ้านค่ะ เพราะว่าคุณสามีวัน ป่วยลาป่วยนะคะ วันก็เลยนั่งรถกลับบ้านแล้ววันก็แวะซื้อของค่ะ ทีนี้วันก็ได้ จ่ายครั้งเดียวเลยค่ะว่าต้นทุนเท่าไหร่ วันนี้เพื่อนสั่ง300โครนนะคะ วัน ห่อไปส่งคือ15ชิ้น100โครนค่ะ ตามร้านอาหารเขาจะขายชิ้นประมาณเนี้ย2ชิ้น79โครนนะคะ แต่วันขาย15ชิ้น100โครนค่ะ คือวันไม่ได้คิดต้นทุนกำไรอะไรเลยค่ะ คิดแค่ว่าเราได้บ้าง แล้วก็ ห่อให้เพื่อนกินประมาณนั้น สรุปว่าวันนี้วันซื้อของหมดไป200แล้วขายได้300นะคะ ได้กำไร100ซึ่งไอ้พวกซอสอะไรต่างๆที่มันอยู่ที่บ้านเราที่เราไม่ได้จ่ายตังค์ไปนะคะ ต้นทุนทั้งนั้น แล้วก็วันนี้วันจะต้องห่อปอเปี๊ยะ45ชิ้นค่ะหุ่นใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงแหละ แต่วันขอห่อเร็วๆไปเลยนะคะ วันเป็นคนทำเร็วค่ะ น่าจะทำเร็วแต่ก็1ชั่วโมงประมาณนั้นค่ะ ส่วนพรุ่งนี้เราก็จะไปทำงานนะคะ นี่จ้า ก็จะประมาณ แบบนี้นะคะ พี่ๆน้องๆวันไม่ได้มาสอนวิธีการห่อหรือว่ามาบอกวิธีสูตรของปอเปี๊ยะนะคะ แต่ว่าวันมาเล่าแชร์ประสบการณ์ให้ฟังค่ะว่านี่ก็เป็นรายได้พิเศษนะคะ แล้วชาวสวีเดนนอร์เวย์นะคะ แล้วเพื่อนวันเนี่ยคือที่ออเดอร์ปอเปี๊ยะนะคะ ก็จะเป็นลิทัวเนีย โปรตุเกส แล้วก็โปแลนด์ค่ะ คนโปแลนด์ชอบมากเลยนะคะ สปริงโรล สั่งบ่อยค่ะ วันก็จะ ทำไปขายให้เพื่อนนะคะ เป็นรายได้พิเศษของเราไป ถ้าคิดเป็นแม่ค้าก็คือแทบจะไม่ได้อะไรเลยจ้ะ ได้เพื่อนด้วยค่ะ ได้เพื่อนนะคะ ก็สนุกสนุกค่ะ นี่ก็คือ อีกหนึ่งรายได้ของวันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ปอเปี๊ยะ45 ชิ้นนะคะสำหรับเงิน300โครนค่ะ นี่ผลงานสำหรับวันนี้นะคะ ห่อไป1ชั่วโมงจริงๆค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งรายได้พิเศษ เงินเล็กๆน้อยๆขอให้มีคนจ้างค่ะทำหมดนะคะ อันนี้คือ200โครนค่ะ30ชิ้นนะคะ ปอเปี๊ยะไส้ไก่ค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่รับชม ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้วันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า
ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปูหญ้ามอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร เก็บเห็ดข้างธารน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน
นี่ค่ะลาบไก่วันเอามาคลุกแล้วนะคะ
มาเป็น มาดามบ้านนา
ใส่พริกนิดเดียวค่ะ แล้วก็วันก็เอาพริกป่นเอามาใส่ในจานตัวเองนะคะ
แห่งพื้นป่าสวีเดน
นี่แหละค่ะ
เป็นดังแดดสายลมเย็น
เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เพื่อนๆชาวต่างชาตินะคะชอบกินมากๆค่ะ
ร่าเริงชัดเจน
ลาบหมูลาบไก่
ดังทานตะวัน
น้ำตกเนื้อนะคะ วันจะทำบ่อยมากเลยค่ะ
เริงร่าชัดเจน
แล้วก็จะมีคนช่วย
เช่นทานตะวัน
จ่ายออกค่าไก่ออกค่าเนื้อนะคะ ก็เป็นอาหารไทยขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งนะคะ
มา ดามบ้านนา
นี่โดยฝรั่งเพื่อนวันเนี่ยวันสอนให้เขาเรียกว่า
แห่งพื้นป่าสวีเดน
spicy salad chicken นะคะเรียกง่ายๆจ้านี่ค่ะ
มาดามบ้านนา
เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะพี่ๆน้องๆจ๋า
แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน เป็น มาดาม บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน